สวัสดีครับวันนี้นะครับมา test กำลังวัตต์ power amp นะครับยี่ห้อก็ตัวนี้เลยนะครับ เป็นรุ่น VR 401 นะครับ400 วัตต์เป็น mono นะครับก็คือเป็น1 channel นะครับเป็น power amp class AB 1 channel นะครับตัวนี้ก็ทำการซ่อมเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมา test กำลังวัตต์ให้ดู นะครับจะมา test กำลังวัตต์ให้ดูนะครับ ก็มาดูฝั่งขั้วต่อลำโพง นะครับ ขั้วต่อลำโพงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใส่ฟิวส์มาให้ก็คือ 25 แอมป์นะครับ2ตัว 25 แอมป์2ตัว แล้วก็ตัวนี้จะไม่บิดนะครับเพราะว่าเป็น power amp mono นะครับก็จะมีบวกมีลบ นะครับแต่ว่ามีขั้วมา4ขั้วนะครับ ส่วนฝั่งนี้ นะครับก็จะเป็น ฝั่ง crossover นะครับเป็น line out นะครับแล้วก็ line in นะครับอันนี้ออกนะครับอันนี้เข้า นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ level อันนี้ก็คือปรับความถี่ นะครับเดี๋ยวเราจะมา test กำลังวัตต์ดูนะครับว่า power amp นะครับทำกำลังวัตต์ได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือเป็นการ test power amp ด้วยว่า มันจะทนต่อการ test กำลังวัตต์นะครับหรือเปล่านะครับก็คือรีดกำลัง power ออกมานะครับเพื่อดูว่า power amp ทนหรือไม่ทนนะครับกับการที่เราซ่อมไปนะครับ ผมจะ test โหลดที่8โอห์มก่อนนะครับ โหลดที่8โอห์มนะครับ มาดูนะครับ อันนี้คลิปอยู่36โวลต์ ไม่คลิปประมาณนี้ เอาพุต เดี๋ยวดู แรงดันก่อนนะครับ อยู่ 13.4 นะครับแรงดัน เอาพุตนะครับวัดได้32โวลต์นะครับที่โหลด8โอห์ม นะครับส่วนกระแสกินอยู่ที่ 29.4 แอมป์ นะครับไฟอยู่ 13.4 นะครับเมื่อกี้เราก็มาคำนวณการกินไฟ ก็คือ 29.4 คูณ 13.4 ตัวนี้นะครับกินกำลังวัตต์นะครับโหลดที่8โอห์มก็คือ393วัตต์ นะครับเกือบ400วัตต์ส่วนวัตต์ที่ทำได้นะครับ 32.8 คูณ 32.8 หารด้วย 8 นะครับ ตัวนี้นะครับโหลดที่ 8 โอห์มก็คือ 134 วัตต์นะครับ ต่อไปนะครับโหลดที่ 4 โอห์มนะครับ test โหลด 4 โอห์ม มาแล้วนะครับ มาดูคลิป นะครับคลิปอยู่ 32 นะครับ ไม่คลิปประมาณนี้ ไฟอยู่ 13.3 นะครับ ไฟตกเหลือ 13.3 output นะครับ วัดได้ 29.4 กระแสกินอยู่ที่ 37.5 แอมป์ไฟอยู่ 13.3 นะครับ 13.3 คูณด้วย 37.5 ตัวนี้นะครับกินกำลังวัตต์ก็คือ498 วัตต์นะครับ ส่วนวัตต์ที่ทำได้นะครับ 29.4 คูณ 29.4 หารด้วย 4 นะครับ ตัวนี้นะครับกำลังวัตต์ที่โหลด 4 โอห์มก็คือ 216 วัตต์นะครับ ต่อไปนะครับเรามา test โหลดที่ 2 โอห์มนะครับ test โหลดที่ 2 โอห์ม เครื่องทำงานแล้วนะครับ โหลด 2 โอห์มนะครับ มาดูคลิปอยู่ 27 นะครับ ไฟเหลือ 13.2 นะครับ ไฟนะครับเมื่อกี้เหลือ 13.2 นะครับ กระแสกินอยู่ที่ 50.4 นะครับ ก็คือตัวนี้ ฟิวส์นะครับใส่มา 25 แอมป์นะครับ 2 ตัวก็คือ 50 แอมป์พอดี นะครับ output วัดได้ 24 โวลต์ นะครับ ก็มาคำนวณการกินไฟนะครับ 13.2 คูณด้วย 50.4 ตัวนี้นะครับกินกำลังวัตต์ก็คือ 665 วัตต์นะครับ โหลดที่ 2 โอห์มนะครับ กินกำลังวัตต์ก็คือ 665 วัตต์ ส่วนวัตต์ที่ทำได้นะครับ 24.8 คูณ 24.8 หารด้วย 2 นะครับ ตัวนี้นะครับกินทำกำลังวัตต์ได้ 307 วัตต์นะครับ โหลดที่ 2 โอห์ม นะครับ 307 วัตต์ที่ 2 โอห์มนะครับ ต่อไปนะครับมาดูไส้ข้างในนะครับของเจ้า power เครื่องนี้ นะครับเป็น power amp 1 channel นะครับ1 channel ก็คือจะมี transistor output นะครับ ฝั่งบวกนะครับ3คู่3ตัวแล้วก็ฝั่งลบ3ตัวนะครับก็คือทรานซิสเตอร์ output 3คู่นะครับแล้วก็ MOSFET นะครับมี1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวนะครับขับขดละ4นะครับส่วน capacitor ก็คือ75โวลต์นะครับ 4,700 ไมโครฟารัด นะครับ75โวลต์ข้างในก็จะมีประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็คือ1 channel นะครับเป็น power amp 1 channel แล้วก็ เรามาวัดไฟ นะครับจากภาคจ่ายไฟที่จ่ายให้ภาคขยายลืมไปนะครับ power ตัวนี้ก็ทำการซ่อมเหมือนกัน นะครับ อาการที่พังก็คือ IC นะครับ IC op amp พังแล้วก็ที่พังก็คือชุดนี้นะครับ ระเบิดนะครับ C ระเบิดทั้งหมดเลยนะครับชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดไฟดูนะครับ ว่า จากภาคจ่ายไฟนะครับที่จ่ายให้ภาคขยายนะครับสำหรับ power amp ตัวนี้นะครับกำลังวัตต์ประมาณนี้ มันจะได้กี่โวลต์นะครับ แหล่งจ่ายก็คือตัวนี้นะครับ นี่นะครับ12โวลต์นะครับแหล่งจ่าย มาดูนะครับเดี๋ยวผมวัดไฟให้ดู ตัวนี้นะครับอยู่ 49.6 โวลต์นะครับ ไฟจากภาคจ่ายไฟนะครับที่จ่ายให้ภาคขยายอยู่ 49.6 โวลต์ที่แรงจ่ายก็คือ 12 โวลต์นะครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับการ test กำลังวัตต์ Power Amp Class AB 1 Channel นะครับเป็น Class AB 1 Channel นะครับก็คือเครื่องนี้ทำการซ่อมนะครับซ่อมเสร็จแล้วก็มา test กำลังวัตต์ นะครับกำลังวัตต์ก็ประมาณนี้ นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ add เข้าไปเป็นเพื่อนได้นะครับ Facebook อุเทน พรมดีนะครับสามารถส่งซ่อมส่งโม ได้นะครับ Power Amp โมปีนะครับก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ